การจัดการศึกษา ทุกมหาวิทยาลัยล้วนแต่ ให้ความสำคัญเรื่องห้องสมุด เนื่องจากว่าห้องสมุดนั้นเป็น ฐานหรือเป็นแหล่ง ของการเรียนรู้ ที่สำคัญ เพราะฉะนั้น มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิเขตล้านนาก็เช่นเดียวกัน ก็ไม่ต่างจากทุกๆมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัย ห้องสมุดโดยศูนย์บริการวิชาการนั้น ได้พยายามที่จะผลักดัน ได้พยายามในการที่จะ สร้างสิ่งใหม่ๆให้เกิดขึ้น โดยการนำวัสดุ ในส่วนของหนังสือก็ตาม ในส่วนของสื่อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆก็ตาม รวมทั้งการบริหารจัดการภายในห้องสมุดนั้น ให้เป็นห้องสมุดที่มีคุณภาพในระดับที่สูง และสอดคล้องกับคณะ ซึ่งเราเปิดอยู่ทั้งหมด 3 คณะ 4 คณะ 11 สาขาวิชาด้วยกันให้มีความสมบูรณ์พร้อมที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วิชาการทางพระพุทธศาสนานั้น เราให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวด เพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ห้องสมุดของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิเขตล้านนา จึงได้มีการเดินหน้า อย่างไม่หยุดนิ่ง โดยมีการจัดระบบ โดยมีการพัฒนาการจัดการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบริหารเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับ นักศึกษา แล้วก็บุคลากรทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่สนใจในพระพุทธศาสนานั้น ได้มีโอกาสได้เรียนรู้ ได้มีโอกาสได้มาค้นคว้าวิชาการทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเรามีอยู่เป็นจำนวนมาก จึงกล่าวได้ว่า ฐานข้อมูลในทางพุทธศาสนาของเรา ซึ่งอยู่ในห้องสมุดนั้นไม่ว่าจะเป็นสื่อก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น หนังสือก็ตาม เราสามารถหรือเราอาจพูดได้เต็มปากว่า เรามีอยู่เป็นจำนวนมาก ที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งก็คือว่า เรามีพระไตรปิฎกหลายๆฉบับ ทั้งพระไตรปิฎกฉบับภาษาเขมร พระไตรปิฎกฉบับภาษาลาว พระไตรปิฎกฉบับภาษาทิเบต พระไตรปิฎกฉบับภาษาพม่า พระไตรปิฎกฉบับภาษาอังกฤษ ภาษาเยอรมัน และภาษาฝรั่งเศส รวมทั้งคัมภีร์เก่าๆ ซึ่ง เป็นคัมภีร์อักษรล้านนา ซึ่งรอวันที่ให้ผู้เชี่ยวชาญในการปริวัติร่วมกัน เพราะฉะนั้นห้องสมุดของวิเขตล้านนา จึงกล่าวได้ว่าเป็นห้องสมุดที่ จิ๋ว แต่เราทำให้แจ๋ว แล้วในอนาคตข้างหน้านั้น สื่อเทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสืบค้นก็ตาม สื่อเทคโนโลยีในการที่จะช่วยทำให้เราได้ตรวจสอบว่าเราคงค้างหนังสืออย่างไง เรายืมหนังสืออย่างไง รวมกระทั่งว่าหนังสือที่เราต้องการมีอยู่มากน้อยเพียงใดในชั้นหนังสือ เพราะฉะนั้น ในทศวรรษที่จะถึง ในฐานะของผู้บริหารห้องสมุดนั้น มีความประสงค์และตั้งเป้าหมายไว้อย่างชัดเจนว่าห้องสมุดของวิเขตล้านนา จะเป็นห้องสมุดกึ่งอิเล็กทรอนิกส์ อย่างเต็มรูปแบบในอนาคตอันใกล้นี้